สดทันทีที่มีข่าว ลึก ลับ จับประเด็นร้อน สำนักข่าว INN.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะแกะรอยอาชญากรรมประจำวันที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2564 นะคะวันนี้อยู่กับดิฉันสุพัฒนาบุญธรรมค่ะวันนี้นะคะเราจะมาตามกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นของผู้กำกับโจ้นะคะกับลูกน้องซึ่งเป็นอดีตตำรวจสภ.เมืองนครสวรรค์นะคะที่ทำร้ายร่างกายผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะคะจนเสียชีวิตค่ะซึ่งในส่วนของผู้กำกับโจ้กับลูกน้องนะคะตอนนี้ค่ะถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำกลางจังหวัดพิษณุโลกนะคะและทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะก็ได้มีคำสั่งให้คณะพนักงานสอบสวนนะคะทำการโอนย้ายสำนวนของสภ.เมืองนครสวรรค์นะคะมาที่กองปราบปรามเพื่อให้ดำเนินการนะคะซึ่งในส่วนของขั้นตอนที่จะทำการโอนย้ายสำนวนค่ะในส่วนของตำรวจเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็สามารถที่จะเซ็นคำสั่งเพื่อที่จะโอนย้ายสำนวนได้นะคะแต่ว่าในการควบคุมตัวผู้ต้องหาซึ่งอยู่ในอำนาจการฝากขังของศาลนะคะซึ่งก็อยู่ในอำนาจของศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบภาค 6 นะคะที่จะต้องมีการยื่นคำร้องในส่วนของพนักงานสอบสวนยื่นคำร้องต่อศาลเข้าไปเพื่อที่จะเสนอต่อศาลขอให้มีการโอนย้ายซึ่งทางพนักงานสอบสวนนะคะก็จะต้องยื่นคำร้องต่อศาลนะคะเพื่อที่จะขอโอนย้ายผู้ต้องขังหรือว่าผู้ต้องหาทั้ง7นายเนี่ยนะคะมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเพื่อที่จะง่ายต่อการสอบปากคำนะคะซึ่งล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะในส่วนของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบนะคะภาค 6 จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยก็มีคำสั่งที่จะโอนย้ายการฝากขังนะคะพันตำรวจเอกทิติสันอุทนพลหรือว่าผู้กำกับโจ้กับพวกซึ่งเป็นอดีตตำรวจนครสวรรค์เนี่ยนะคะก็มาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็อำนาจการฝากขังต่างๆเนี่ยก็จะให้อยู่ในอำนาจของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางค่ะตามที่พนักงานสอบสวนได้มีการยื่นคำร้องไปนะคะซึ่งแต่แรกเริ่มเดิมทีนะคะคดีนี้ค่ะก็ในการยื่นฝากขังผู้ต้องหาทั้ง7คนต่อศาลจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งก็ดำเนินการแทนศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 6 นะคะซึ่งศาลก็อนุญาตให้ฝากขังผู้ต้องหาที่ 1-7 มีกำหนด 12 วันนะคะที่จะครบกำหนดฝากขังครั้งที่1เนี่ยในส่วนของผู้ต้องหาชุดแรกที่ถูกจับกุมตัวแล้วก็มอบตัวได้นะคะในวันที่ 5 กันยายนแล้วก็อีกชุดหนึ่งนะคะซึ่งเป็นชุดของ ผู้กำกับโจ้นะคะก็จะครบกำหนดฝากขังในวันที่ 7 กันยายนนี้นะคะซึ่งศาลก็มองว่าคดีนี้มันเป็นคดีที่ข้าราชการตำรวจในสังกัดสภ.เมืองนครสวรรค์ในท้องที่เกิดเหตุแล้วก็เป็นกรณีของข้าราชการตำรวจที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดอาญานะคะมีพฤติการร้ายแรงเป็นคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ให้เสียต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะแล้วก็เป็นคดีที่ได้รับความสนใจ ต่อประชาชนเป็นอย่างมากนะคะคดีนี้ก็จึงให้มีการโอนย้ายมาที่กองปราบปรามนะคะเพื่อให้ดำเนินการแล้วก็อำนาจการฝากขังก็เป็นของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางอย่างที่ได้แจ้งไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งในส่วนของผู้กำกับโจ้นะคะนอกเหนือจากที่จะโดนดำเนินคดีอาญาแล้วนะคะในส่วนของคดีวินัยค่ะที่เป็นข้าราชการตำรวจแล้วก็ทำผิดทางวินัยนะคะทางด้านของพลตำรวจโทสราวุธการพาณิชย์รองจเรตำรวจแห่งชาตินะคะก่อนหน้านี้ท่านก็พร้อมคณะค่ะเดินทางไปที่เรือนจำกลางจังหวัดพิษณุโลกนะคะเพื่อที่จะไปสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหากับผู้กำกับโจ้กับพวกนะคะที่เรือนจำกลางจังหวัดพิษณุโลกนะคะซึ่งในการที่เดินทางไปแจ้งข้อกล่าวหาในวันดังกล่าวเนี่ยทางเรือนจำนะคะไม่อนุญาตให้มีการเจอตัวแบบเผชิญหน้านะคะก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกผ่านระบบ video conference แทนค่ะซึ่งในส่วนของการแจ้งข้อกล่าวหาในวันดังกล่าวนะคะก็มีรายงานว่าเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะคะเพราะว่ามีการเชิญผู้ต้องหาแต่ละคนเนี่ยเข้ามานะคะเข้ามาซักถามแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาเป็นรายตัวเลยค่ะซึ่งในส่วนของผู้กำกับโจ้เองนะคะก็ให้การปฏิเสธนะคะโดยระบุว่าผู้ต้องหาเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตที่ ห้องสอบสวนของสภ.เมืองนครสวรรค์นะคะหลังจากที่มีการซ้อมหรือว่าทรมานกันแล้วเนี่ยพอผู้ต้องหาหมดสติไปก็พยายามที่จะทำ CPR เพื่อที่จะให้ฟื้นขึ้นมาแต่ว่าผู้ต้องหาเนี่ยไม่ฟื้นนะคะก็จึงตัดสินใจที่จะ นำตัวส่งโรงพยาบาลซึ่งระหว่างที่ส่งโรงพยาบาลนะคะก็มีการพูดคุยกับทาง โรงพยาบาลโดยตลอดผู้กำกับโจ้อ้างแบบนั้นนะคะบอกว่าได้มีการโทรสอบถามก็ระบุว่า ผู้ต้องหาเนี่ยยังไม่เสียชีวิตนะคะจนกระทั่งล่าสุดก็เสียชีวิตทางผู้กำกับโจ้ก็จะใช้ตรงนี้เป็นข้อต่อสู้ว่าไม่ได้เสียชีวิตอยู่ในระหว่างการควบคุมตัวของทางเจ้าหน้าที่หรือว่าที่สภ.เมืองนครสวรรค์นะคะซึ่งตามรายงานนะคะก็ ยังระบุด้วยนะคะว่าผู้กำกับโจ้เองเนี่ยยังมั่นใจว่า ในส่วนของหลักฐานต่างๆเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะคะเรื่องประเด็นของการเสียชีวิตแต่ว่าที่ยังไม่ยื่นประกันตัวในขณะนี้นะคะก็มองว่าเป็นเรื่องของกระแสสังคมที่ยังจะมีกระแสความกดดันค่อนข้างสูงนะคะก็ตอนนี้ก็ขอรวบรวมพยานหลักฐานก่อนแล้วก็ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานให้ไปสักระยะหนึ่งนะคะหลังจากที่ หมดเหตุที่จะคัดค้านการประกันตัวเนี่ยว่าไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานนะคะตอนนั้นก็ถึงเวลาที่ทนายความนะคะจะมอบหมายทนายความเนี่ยไปยื่นประกันตัวที่แล้วก็พร้อมที่จะต่อสู้คดีนะคะก็เป็นคำให้การของผู้กำกับโจ้ที่ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะได้เดินทางไปร่วมสอบปากคำค่ะนั่นก็เป็นคำให้การของผู้กำกับโจ้นะคะที่ก็มีความมั่นใจในคดีแล้วก็เป็นในส่วนของรองจเรตำรวจแห่งชาติที่ได้เดินทางไปสอบปากคำผู้กำกับโจ้กับพวกที่เรือนจำกลางจังหวัดพิษณุโลกค่ะ มาดูอีกคนนึงค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะซึ่งเป็นคนที่นำคลิปนี้มาเผยแพร่สู่โลกโซเชียลหรือว่ามาเผยแพร่สู่สาธารณชนนะคะโดยอ้างว่ามีนายตำรวจชั้นผู้น้อยในสภ.เมืองนครสวรรค์นะคะเป็นคนส่งคลิปให้แล้วก็นำมาโพสต์เผยแพร่นะคะโดยทางด้านของทนายสิทธาเองค่ะก็ได้เดินทางไปให้ข้อมูลที่สภ.เมืองนครสวรรค์นะคะเรื่องของการเผยแพร่คลิปก็ยืนยันว่าคนที่นำคลิปมาให้นั้นนะคะก็คือตำรวจชั้นผู้น้อยที่ยังอยู่ในพื้นที่ของภูธรจังหวัดนครสวรรค์มีตัวตนอยู่จริงเพราะว่าทางทนายตั้มเองอ้างว่าได้มีการพูดคุยกับนายตำรวจท่านนี้นะคะแล้วก็ยืนยันว่าการที่ออกมาเผยแพร่คลิปเนี่ยไม่ใช่เป็นเกมเกี่ยวกับเรื่องของการโยกย้ายนายตำรวจเพราะว่าช่วงของการโยกย้ายจะอยู่ในช่วงของเดือนธันวาคมนะคะซึ่งทนายตั้มเองก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในเกมของใครนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังคงขอสงวนสิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะบอกว่าคนที่ให้คลิปนี้เป็นใครนะคะนายตำรวจท่านไหนเพราะว่าก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยค่ะซึ่งตรงจุดนี้นะคะเราก็ต้องมีการติดตามกันต่อค่ะว่าหลังจากที่มีการโอนย้ายสำนวนจากทางภูธรนครสวรรค์มาที่กองปราบปรามแล้วคดีจะมีความคืบหน้าไปมากน้อยแค่ไหนนะคะซึ่งทางตำรวจกองปราบปรามเองจะสร้างความมั่นใจเกี่ยวกับเรื่องของการทำคดีให้เกิดความยุติธรรมกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับ จับประเด็นร้อน สำนักข่าว INN.